ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมคุณครูทวีขาวผ่องวันนี้ผมมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยประจำ ยุติธรรมจังหวัดนะครับผู้ไกล่เกลี่ยกรมคุ้มครองสิทธิเลขใบอนุญาต สองสี่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เรามาไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งนะครับมาไกล่เกลี่ยในชั้นสกชเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์และท่านผู้กำกับสภ.นามนนะครับที่จะทำการไกล่เกลี่ยภาคประชาชนแล้วก็ทำการไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนให้เป็นต้นแบบของจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ได้ วันนี้เรามาไกล่เกลี่ยมูลละเมิดนะครับ มีพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมีลูกชายลูกสาว กระทำต่อกันโดยเป็นการนำไปจากอ้อมอกผู้ปกครองแต่อย่างไรก็ตามความผิดนั้นไม่ชัดเจนนะครับจึงเกิดความเสียหายบ้างก็เลยมาเรียกร้องค่าเสียหายวันนี้ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับมาเรียกมูลละเมิดต่อกันฝ่ายหญิงได้เรียกร้องค่าเสียหาย ห้าหมื่น บาท ฝ่ายชายก็ยินดีที่จะชดใช้แต่ก็ต้องขอเวลาภายในหกสิบวันนะครับและในเรื่องความเป็นอยู่นั้นผู้ปกครองฝ่ายหญิงและฝ่ายชายก็จะ สอนพร่ำสอนบุตรหลานของตนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขอย่างไรก็ตามในแนวทางการไกล่เกลี่ยในวันนี้นะครับเป็นไปตามแนวคิดแนวนโยบายของผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์และก็เป็นแนวคิดของผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอนามนที่จะจัดการไกล่เกลี่ยในโรงพักนามนในชั้นสกช ให้เป็นแบบอย่างของจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ได้ตอนนี้เราก็ทำตามนโยบายของผู้กำกับและผู้การเสร็จเรียบร้อยนะครับไกล่เกลี่ยกันจบลงได้ด้วยดีครับพี่น้องหากพบเห็นคลิปนี้ครับ ถ้ามีคดีความทั้งทางแพ่งและทางอาญาท่านสามารถที่จะเดินทางมาที่โรงพักได้ทั่วประเทศหรือโรงพักใกล้บ้านนะครับไกล่เกลี่ยทางแพ่งจะไกล่เกลี่ยในเรื่อง แบ่งแนวเขตที่ดินไม่ถูกต้องแบ่งเขตเรื่อง ไกล่เกลี่ยเรื่องมรดกนะครับไกล่เกลี่ยสัญญาต่างๆจ้างทำของหรือสัญญากู้ยืมหรือมูลละเมิดในมูลค่าไม่เกิน ห้าแสน บาทก็สามารถไกล่เกลี่ยได้ ส่วนในเรื่องความผิดทางอาญาก็สามารถไกล่เกลี่ยคดีอันยอมความได้อัตราโทษไม่เกินสามปีรวมทั้งความผิดลหุโทษมาตรา สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด สามร้อยเก้าสิบสอง สามร้อยเก้าสิบสาม สามร้อยเก้าสิบสี่ สามร้อยเก้าสิบห้า และ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็สามารถไกล่เกลี่ยได้อย่างไรก็ตามเมื่อไกล่เกลี่ยในชั้นสกชไม่ได้ก็สามารถไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนได้ในชั้นพนักงานสอบสวนจะมีฐานความผิดอยู่หกฐานความผิดเป็นต้นว่าชลมุนต่อสู้บาดเจ็บชลมุนต่อสู้ถึงตาย ลักทรัพย์ รวมทั้งทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสหรือประมาทบาดเจ็บตามมาตราสามร้อยได้ด้วยนะครับก็ไกล่เกลี่ยในชั้นงานสอบสวนได้อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าท่านมีเรื่องราวให้ไปที่โรงพักใกล้บ้าน หาก ท่านมีปัญหาในเรื่องข้อกฎหมายสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ทวีขาวผ่องหรือเพจทวีขาวผ่องเบอร์โทรศัพท์โดยตรง ศูนย์แป หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณร้อยเวรเจ้าของคดีท่านร้อยตำรวจเอกอินทร์แย้มใสนะครับและท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนามนพันตำรวจเอกกฤษพิวัฒน์ปรีดาพันธ์สองท่านอำนวยความสะดวกในการไกล่เกลี่ยให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนเข้าถึงยุติธรรมรากหญ้าได้อย่างทั่วถึงกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับสวัสดีครับ